สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับคุณเบียร์ Channel นะครับผมวันนี้ก็มีข่าวร้ายมาแจ้งพี่ๆนะครับผมว่า มดแดงนะครับเราตายเกลี้ยงเลยนะครับ <laughs> เป็นเพราะว่านะครับพี่ๆเป็นเพราะว่าเอาถุงดำคลุมนะครับแล้วก็ เอาน้องตากแดดนะครับวันนั้นแดดร้อนมากนะครับพี่ๆคือคลุมถุงปุ๊บ น้องตายในโหลเต็มเลยนะครับพี่ๆก็ ปัญหานะครับของการเลี้ยงตั๊กแตนนะครับ ก็คือแม่นะครับเอาถุงดำมาคลุมนะครับแล้วก็เอาน้องตากแดดนะครับผม ตอนนี้น้องก็ได้ตายไปหมดแล้วนะครับผมก็อาจจะเริ่มใหม่อีกแล้วนะครับพี่ก็ค่อนข้างที่จะเสียดายมากๆเลยครับพี่ๆค่อนข้างที่จะ สูญเสีย6โหลประมาณ6โหลครับผมตายหมดเลยเหลือแค่นี้ครับพี่ๆก็คือน้องก็ลงมาตายในโหลนะครับเพราะว่าอากาศร้อนนะครับผมใช้ถุงดำคลุมนะครับ แล้วก็ ตากแดดนะครับพี่ๆตอนนี้นะครับก็เอาน้องเข้ามาอยู่ในร่มแล้วนะครับตอนนี้เหลือแต่โหลว่างๆนะครับผม <laughs> โอ้ น่าเสียดายมากเลยอ่ะ ก็ เดี๋ยวไปเอามาใหม่นะครับพี่ๆเดี๋ยวมาอัปเดตนะครับผมเดี๋ยวไปเอารังมาใหม่นะครับตอนนี้ ยังไม่มีแม่เป้งนะครับพี่ๆก็คือยังไม่ถึงฤดูนะครับผมถ้ามีแม่เป้งนะครับ ก็จะหามานะครับผมพี่ๆสังเกตไหมครับในโหลครับโหลนี้นะครับน้องเขาจะเริ่มมาตายตรงนี้นะครับผมก็คือน้องเขาร้อนนะครับผมอากาศร้อนมากแล้วอบอ้าวนะครับ คือ หลักๆคือต้อง ให้อากาศถ่ายเทนะครับพี่ๆก็คือ เป็นการทดลองใช้ถุงดำมาคลุมนะครับผม แล้วก็อากาศไม่ถ่ายเทนะครับผมก็เลยทำให้น้องตายนะครับผม ก็ พี่ๆท่านไหนนะครับที่ทำอยู่นะครับผมก็ อย่าทำตามนะครับผมก็ ถ้าน้องตายแบบนี้นะครับให้ยกเลิกนะครับให้เอาน้องเข้าร่มเลยนะครับพี่ๆ ตายเยอะเหมือนกันนะครับพี่ๆก็คือตอนนี้ก็จะ เจาะโหลเพิ่มนะครับเพื่อให้ อากาศได้ถ่ายเทแล้วก็ไม่ใช้ถุงดำคลุมนะครับผมก็เอาไว้ใต้ต้นสวนยางนะครับที่ มีร่มเย็นนะครับแล้วก็ทำหลังคาให้เขาแล้วนะครับผม รอบหน้าก็หวังว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกนะครับพี่ๆใครที่ยังไม่เข้าโหลนะครับสามารถส่งรูปนะครับเข้ามานะครับที่ คุณเบียร์ Channel ได้เลยนะครับผมก็ เราก็จะแนะนำนะครับผม ทำให้น้องเข้าโหลนะครับผม ก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการรับชมนะครับผมอันนี้เป็นการทดลองเลี้ยงนะครับพี่ก็ เสียดายมากเลย นั่นแหละครับผมก็ต้องเริ่มใหม่นะครับเมื่อเราทำผิดพลาดแล้วก็เราเริ่มใหม่ นะครับผม ก็ อย่างที่เห็นนะครับผม มดแดงนี้เป็นมดแดงที่ เป็นรังเดียวกันนะครับผม ที่ไปนำเข้ามานะครับไม่ได้กัดกันตายนะครับผม คือเป็นรังเดียวต้นเดียวกันนะครับ พี่ๆคนไหนนะครับเอามาคนละรังนะครับมาไม่แนะนำนะครับเพราะว่าน้องอาจจะกัดกันตายได้นะครับผม อาหารก็เนี่ยครับตั๊กแตนบ้างปลาบ้าง อะไรหลายๆอย่างนะครับก็สามารถเอาของเสียนะครับหลายๆอย่างก็สามารถเอาเข้ามาให้น้องกินได้นะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากครับนี่มาอัปเดตนะครับมดของเรานะครับ